หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ ลูกค้าส่งมาล้างของ Natural ตัวนู้นโน่นโน่นโน่นหนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู มาดูลูกค้าบอกว่าเป็นน้ำแข็งนะครับ นี่เห็นไหมข้างใน เห็นไหมครับข้างในเป็นไง นี่แหละครับที่อาการเป็นน้ำแข็ง เพราะว่าข้างในเขามันตันหมดแล้วเห็นไหมครับ ก็ให้ช่างบอยล้าง นี่ครับ ก็จบๆเลย ช่างบอยล้างนะ ช่างบอยก็จะถอดออกหมดเลยนะครับ นี่หัวคอมเพรสเซอร์ นี่ครับหัวคอมเพรสเซอร์ถอดออกหมดเลยนะครับ พวกเนี้ย นี่ดึงออก ดึงออกหมดเลย เห็นไหมเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับถอดออก อ่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน มามาดูฝั่งนี้ ที่ว่าช่างบอยล้างนะ ช่างบอยล้างแบบไหน นี่ถอด อันนี้ออกนะครับ พื้นตัวนี้พัดลมตัวนี้นะครับ ถอดออกหมดเลย ให้เหลือแค่แผงคอยอย่างเดียว นี่ครับ ความล้างล้างจริงๆมันถึงจะเอี่ยมต้องล้างแบบนี้นะครับ ถ้าเอาน้ำฉีดเข้าไปฉีดเข้าไป มันไม่เอี่ยมนะครับ มันก็จะไปตันอยู่ข้างในเนี่ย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 จะไปตันอยู่ข้างในแบบนี้ เห็นไหมครับ ถ้าน้ำฉีดอัดเข้าไปข้างนอกเอี่ยม แต่ข้างในอ่ะไม่เอี่ยม นี่ครับ จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะตันนะครับ แอร์จะไม่เย็นจะเป็นน้ำแข็ง นี่ครับ แล้วพอไปหาช่าง ช่างก็จะบอกว่าแอร์รั่วนะครับ แอร์เป็นน้ำแข็ง นี่ครับ อาการตันแบบนี้เลย นี่ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ นี่ครับล้าง อันนี้ลูกค้าไว้ใจช่างบอยนะครับ เลยส่งมาให้ล้าง เดี๋ยวจะเอาให้จบวันนี้เลย เดี๋ยวลูกค้ารอรับไปอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็นี่ครับเป็นรูปทรงของเขา หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับนี่ตัวนี้ เย็นเจี๊ยบนี่ครับมาดูดูความที่ว่า นี่ครับ เป็นแบบนี้เลยนี่ครับ เอี่ยมเกิน นี่เห็นไหมครับ นี่ครับเดี๋ยวล้างเอี่ยมหมดเลยอันเนี้ย โอเคครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อช่างบอยมาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ เบอร์เดียวกัน สนใจทักมาสอบถามได้นะครับ ว่าแอร์เป็นอะไรต้องทำอะไร อาการเป็นแบบไหนแจ้งมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างบอย ถ้า เห็นในไลน์เดี๋ยวช่างบอยจะตอบคอมเมนต์ให้นะครับ โอเคครับ ฝากด้วยนะครับโอเคไหมเนี่ยอันเนี้ยผมว่าได้หนาวแน่ เปิดที่ยี่สิบห้านะพี่เนี่ยยี่สิบห้า เปิดเหลือสิบแปดองศาหน้าแอร์ ถือว่า จบเลยน้ำยามันคนละตัวกันพี่ ผมใช้น้ำยาห้าดาว คุณพ่อคุณแตะหน้าแอร์ จบ